ผมเขาจะบอกว่า我不可以说中文
แปลว่าอะไรครับ
พูดจีนไม่เป็นครับ แต่พูดได้แค่我爱你
อ่า เลิศไปครับ
มีเรื่องเล่า
ทำไมจ๊ะ
คือคุณเดินไปเจอคนจีนที่ไหนก็ตาม คุณชอบทำหน้างงแต่เขาก็อ๋อพูดตรงพูดตรง คือเขารู้ว่าเราฟังไม่รู้เรื่องเลย ใช่แต่ว่าที่นี่มีพี่ๆชาวไทยเยอะมาก
ไม่เป็นเอ่อเขาพูดได้หลายภาษาแฟนคลับเราพูดได้หลายภาษา
ๆใช่เหรอ
จริง ก็นั่นแหละทุกคน
เอ็มโ
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ Hello Taipei Hello Taipei
สนับสนุนให้กับแฟนคอนรอบนี้นะครับ ก็หวังว่าถ้ารอบประเทศถัดไปก็ยังจะเป็นอองลีอยู่นะครับผมถ้ายังชอบกันอยู่นะครับ
มาเรามาแนะนำตัวโชว์
สวัสดีครับ โชกุน PROXIE ครับ
สวัสดีครับอองลี PROXIE ครับ
你好 คิม PROXIE ครับ
การ PROXIE ครับ
你好 Victor PROXIE ครับ
大家好，我是 Sky PROXIE ครับ
ลืมไปมีคนนึงคุ้นเคยกับที่นี่เป็นพิเศษ
ลืมไปเขาเป็นเจ้าถิ่นที่
ใช่
อ๋อเขาเรียกว่าหม้อเหรอ
นี่
ใช่
จุ่มนะเออหม้อจิ้มจุ่มหม้อจิ้มจุ่มไงใช่หม้อจิ้มจุ่ม
มันคล้ายๆแบบเป็น เออใช่หม้อจิ้มจุ่ม
อ๋อ
มันคล้ายเป็น symbolic ของเพลงเรา
ใช่หลายๆ
ใช่
ซึ่งเราก็เปรียบเสมือนว่าเราแบบกำลังเดินทางผ่านอะไรที่ไหนมานะจากตอนนั้นเราฝันอยู่ใช่ไหม
ต้นแขน เอาเชือกรัดที่ไหล่กันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ สมมติงูรัดที่คอ เอาเชือกรัดที่คอ กันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
แปลกๆแต่คุณอาจจะหยุดหายใจไปแล้ว
ไม่ฮาเลยเหรอหรือแบบ
คืองงอยู่เล่นอะไรวะเพื่อน
ไม่เขาไว้ถึงคิวถอดเสื้อแล้วเพื่อนลองดูลองดูลองดู
เฮ้ยแต่
ลองดูลองดู
อะไรเหรอ
มันร้อนไง
มันแบบอากาศมันร้อนชอบหลายคนนะไม่ใช่หุ่นยนต์
อันนี้เรามาสันทนาการไหมเนี่ย
ก็ Don't Rush ก็จะเป็นเพลงแบบนั่นแหละออป๊อป อาร์ แอนด์ บี ฟังง่ายๆครับผมก็ชิลๆแล้วก็มีท่าเต้นที่แบบ catchy catchy ง่ายๆให้ทุกคนเต้นตาม ทุกคนเต้น TikTok นะครับ
ครับ
อันนี้หมายถึงเพลงอะไรนะเพื่อนนี่หมายถึง Rush Don't Rush ส่วน Stand In เป็นไงเพื่อน
สักนิดหนึ่งไหม
มา ตุ๊กตาน่ารักตัวฉันต้องน่ารักเด้งเด้งกันนะเด้ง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 กันนะเด้ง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 กันนะฝันไว้ในใจอยู่แค่เธอเด้ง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 
ว้าวโอ้ยที่เราเริ่มเต้นได้
ตบมือด้วยครับตบมือด้วยครับพอจะได้ไหมถ้า
แต่ว่า
Hit Me Up แบบสดๆที่นี่ ที่ไทเปครั้งแรกของ PROXIE
อ๋อ
ที่ คุณก็ดูเราที่เราได้ไหม เย็น เอาเสียงดัง
เออ
Up up up
ว้าว谢谢谢谢เว้ยเว้ยเว้ย
เสมอเสมอ
นับ นับสามแถวสาม
เสมอ น้อยออก
เว้ยเว้ยเว้ยนับสามแถวสามเท่าเดิมใหม่
เสมอเสมอ น้อยออก
เว้ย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 
นี่ไงได้แล้ว
คุณคิมคิมอะไร
กุลครับ โอ้ยแข่งกับพี่คิมอ่ะ
น้อยออก
แพ้
อ้าว มาบร เอ้ย
เพื่อเพื่อ โอเค อันนี้คือที่ต้องแข่งกันใช่ไหมครับ
ติดเยอะๆเลยนะครับ每人一共五十张， OK，五十张。
แต่ขอขั้นนี้นะครับพี่เวฟเขามาเป็นคนดูจริงๆนะครับ
อะไรนะ
พี่เวฟเป็นคนดูแล้วว่ามาขึ้นมาช่วยเฉยๆได้ครับพี่
โอ้ใช่ครับ ไม่มีปัญหาเลยครับเพื่อนน้องพี่ทำได้
ขอบคุณมากครับพี่
ครับยินดีเลยครับแต่ว่า
ให้หัวใจพี่เวฟ
โอ้ยขอบคุณมากครับ谢谢谢谢
โอ้
อ๋อได้ใช่ไหม ติดเธอไม่ไหว เราส่งกำลังใจให้น้องพิกซี่แล้วครับเมื่อวาน น้องๆแบบเลิศเราดูโชว์น้องๆมาด้วย อ้าว
这个便利贴可能贴的不是很ติด
แบบ ยังเป็นกติกาเดิมอยู่ไหมครับ
เนี่ยมันอาจจะต้องติดเนื้อหนัง
Yes
สีส้ม yes
โชกุนเยี่ยมเลยครับโชกุนไม่มีอะไรจะบอกเหรอฮะ ไม่มีอะไรจะพูดเลยเหรอฮะ
คุณชอบสีสันครับ
โอ้ย
แต่ฉันเห็นอยู่สีเดียวอะดิ
แหมพี่กันชงใหญ่ชงใหญ่
วันนี้ไม่มีสีส้ม
โอเคมาเดี๋ยวเรามา
เดี๋ยว
battle กันดีกว่าครับ
โอเคครับ
เอาเป็นว่าคิมกับโชกุนก่อนแล้วกันนะครับผมดีไหมทีมนี้ก่อน
ได้ครับ
ได้ครับ
ถ้าโชกุนจะเล่นอีกพี่จะให้โชกุนหลับตาแล้วก็ใช้ปากในการกัดทีละชิ้นออกมาดีไหมฮะ
คุณเลิกเล่นละ
One music.
ก็จะบอกเต้นคู่ไง
ใช่ เออใช่ อันนั้นท่าเต้นคู่คุณกับพี่คิมเคยเต้นกันอยู่แล้วนะเขาเต้นคู่กันอยู่แล้ว
อ้าว อ้าว อ้าว
เอาเลยเอาเลย
ก็
พอดีคุณกับพี่คิมเราซ้อมท่าเต้นคู่กันมาโดยตลอดครับก่อนที่จะเป็นพี่ธามไทย ก็เลยง่ายมากของคู่เรา ไหนคู่อื่นเต้นคู่กันสิ
คือเหมือนเพื่อนๆทุกคนคืออึ้งแล้วก็ให้เป็นผู้ชนะไปเลย
เขาคู่เราไม่เท่ากัน
อ๋อคู่เขาคู่เราไม่เท่ากัน
ลองพยายามดูก่อนสู้ๆนะ
อ่ะ มาต่อเลยครับ
อ๋อคือรอดรอดเลยเหรอ
ต่อเลยต่อเลย
รอดไปแล้ว
โอเค one more time one more time โอเค three two one music อ่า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 โอเค
โอ้ยอายเขาอะ
掌声鼓励一下ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับผม
Music.
ฮะ
อะไรก็ไม่รู้นะ
เฮ้ยมีคนชอบมีคนชอบ
เป็นเป็นท่าที่เราจะรู้ใจกันมากที่สุดหนึ่งสองสาม
มีคนชอบท่าพวกเราเออมีคนชอบท่าพวกเรา
เป็นท่าที่เรารู้ใจกันมากที่สุด
อันนี้ฮามากอันนี้ฮามากเป็นเหมือนแบบวิกเตอร์เป็นแบบ
Acting เราโชว์ค่ะ
ไปใครจะไปก็ไปแต่ว่าพี่คิมอะเอวเลิศเอวแกเลิศ
ได้
เออ เออ เออเออ
โอเค
ฉันตกรอบไปแล้วตั้งแต่รอบแรก ครับ
อ่า อันนี้มีอะไรเหรอครับ เออหกคนคืออย่างนี้เมื่อกี้ทีมงานมากระซิบบอกจะขออีกเพลงหนึ่งเพลงสุดท้ายแล้วอยากให้เต้นกันแบบนี้เลยจับมือเต้นแบบนี้เลย อ่าแล้วลองดูว่าใครเด่นที่สุดเดี๋ยวพี่จะให้แฟนๆเห็นกันนะครับโอเค这最后一首歌他们来跳给你们看的时候呢，是手牵手跳的，例如。
หนึ่ง คุณเจ้าเซเกตอน
ยัง
ยังยังยัง
ยังยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ยัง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 
กลับมากลับมา
อ่ะ第二位来，三二一，接下来这位 Victor。โอ้เสียงกรี๊ดถึงทุกเล่นเลยนะ เอ้า接下来คนต่อไปน้องการนี่ Tiny Next we have Kim. Okay, last but not least, we have Shogun. ยัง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 
อะไรเราจะรู้ได้ไงอ่ะนี่ชนะแล้วเหรอ
เฮ้ย
I'm win.
Yes,
Yeah, you win.
I'm win.
I'm win.
Congratulations, our winner goes to Shogun.
谢谢
恭喜你，
Thank you.
恭喜恭喜
恭喜
恭喜ก็คือ
恭喜
恭喜คือเราพูดกับ
อ๋อ
เนยเขาใช่恭喜แล้วเราก็บอก 谢谢
อ๋อ 谢谢
อ่า谢谢
恭喜
โอเค เอาเป็นว่า เดี๋ยวผู้ชนะนะครับผมกับผู้แพ้เราจะมีโอเค谢谢ต้องลงมาอีกต้องลงมาอีกเออลงมาลงมาอีกใช่
ไม่น่าคนแรกเลย
ใช่ลงมาอีกเออเออชิดชิดกันอ่าหัวชนหัวนะครับเอาหัวชนหัวจะได้พบกันอ่าโอเคถ้ายกไม่ได้คือขึ้นไปก็ได้นะฮะขี่ทีหลังได้นะครับผม
อืม
อ่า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 准备好，三二一，Cheers！ OK。
谢谢。 Thank you เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยังไม่หมดนะครับ
ก็อย่าเวอร์
พี่เหรอ because มันแค่เขียนเขาเขียนว่า
อย่าเวอร์
pose หนึ่งเพราะจะมี pose สอง
โอ้โห
อ๋อเป็นสีเขียวพอดีเลย เป็นสีเขียวเลย สีเขียวพอดีเลย 刚刚刚好是绿色的哦，他穿是绿色的，来，OK，พร้อมนะครับ เอาท่า เอาท่านะ โอเค准备好，看好那个姿势，OK，可以吗？可以吗？可以吗？ OK，three, two, one, cheers。 OK，
ดี
ผ่านครับ โอเค next one next one เดี๋ยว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 อันนี้อันนี้พี่เริ่มงงแล้ว ผู้ชนะเหมือนโดนลงโทษยังไงไม่รู้นะ มันไม่ได้แบบ อ๋อโอเค อ้าวดูขาด้วยดูขาด้วย เอาขาขึ้นมาด้วย ใช่
เดี๋ยวผมจะนับสามสองหนึ่งแล้วก็กดถ่ายเลยนะครับ
คนคนหนึงต้องจับจับเขาด้วย คนหนึงใครใครต้องมาจับน้องโชกุน
พี่คิม
ใช่มาอยู่ข้างหลังนะเออ แล้วก็แขนขึ้นไป
แขนซ้ายจกขึ้นเลย
ใช่องลีน่าจะมีขาด้วยขา
ครับ
ขาขาต้องพับข้างหลังพับมันพับข้างหลังขึ้นไป
ไม่น่าใช่นะองลีว่า
นี่คือพับป่ะ
ฮะ
ท่ายากเหลือเกินเนาะท่ายากมาก
ไม่ต้องเหมือนขนาดนั้นก็ได้
โอเค พร้อม Ready three two one โอเค
อาย
掌声鼓励来，掌声鼓励。
ต่ออยู่คนเดียวเลย
จะร้องอยู่จะร้อง
เอ้ยได้เลย
เหตุผลที่ฉันนั้นมีวันนี้ ก็เพราะเธอ ขอบคุณครับ ว้าวขอบคุณมากครับ
ได้ on stage เจอแฟนๆทุกคนอีกนะครับผมก็จริงๆก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนด้วย ที่ทำให้โปรเจกต์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับผมขอบคุณทางเลยดูดีมากๆเลยนะครับ ที่มองเห็นอะไรบางอย่างในตัวพวกเรา PROXIE หกคนจนทำให้พวกเรามีความฝันที่จะแบบว่าได้เจอแฟนๆในเอเชียทัวร์ในวันนี้ครับผมก็ขอบคุณ user ทุกคนที่รักแล้วก็ support พวกเรา PROXIE เสมอมานะครับทุกคนก็คือเป็น
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday to Shogun.
เฮ้ย
อุ๊ยแกได้กินเค้กสตรอเบอรี่ด้วย
ถึงแม้วันเกิดแกจะผ่านมานานแล้ว
แต่ทำไมวันนี้
แต่ไม่เคยลืมไปในใจเรา
เอ้ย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 
ไม่เคยที่จะหายไปจากหัวใจของเรา
เฮ้ย
ได้
โอ้โดนค่ะโดน
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาเป็นว่าแฟนๆที่นี่ก็อยากจะร้องเขาเรียกว่า Happy Birthday เป็นภาษาจีนให้ฟังสักรอบหนึ่งด้วย อยากให้แฟนๆทุกคน โอ้วิกเตอร์
生日快乐，祝你生日快乐，祝你生日快乐。ขอบคุณครับ โอ้ my
ว้าวเลิศมาก
อยากกินเลยอ่ะ
กินเลยเหรอครับ
กินเลยกินเลย 他说很想现在现场吃。
ถือให้ถือให้ถือให้
กินเลยกินเลย
เอาเลยค่ะ
多吃吧，吃，来。
เออ อร่อยไหม
อร่อยไหมอร่อยไหม
มันน่าจะแข็ง
เดี๋ยวขอชิมหน่อยได้ไหม
เย็น好吃吗？
ขอชิมอีกแล้ว
ใช่ไหม
อ่ะน้องโชกุนมีอะไรจะบอกแฟนๆบ้างไหมครับวันนี้
ครับผมก็ขอบคุณมากๆครับผมที่ ขอบคุณทางเรลูดีมากๆครับผมที่ให้โอกาสพวกเรา PROXIE ได้มาเจอกับแฟนๆทุกคนที่นี่นะครับผมแล้วก็ดีใจมากๆ แล้วก็พิเศษมากจริง ๆ แบบว่าได้ยินทุกคนร้อง Happy Birthday ให้ที่ไต้หวันเป็นครั้งแรกในชีวิต ดีใจมากจริงๆครับ แล้วก็จริง ๆ คุณไม่ได้คิดเลยว่าจะมีการ Happy Birthday อีกแล้ว เพราะว่าผ่านมานานแล้ว คุณก็เลยแบบแอบงงนิดนึงว่าเฮ้ยมันเกิดใครอะไรเงี้ย แล้วก็เออเราเราใกล้สุด แต่คือคุณเห็น user มองดูป้ายอีกทีเป็นป้ายเป็นโปรเจกต์เป็นโชกุนจุนชุนอย่างเงี้ยก็รู้สึกอึ้งตะลึงมาก ดีใจมากครับผมแบบดีใจที่ทุกๆคนรักแล้วก็อบอุ่นกับคุณมากขนาดนี้ครับผมขอบคุณที่เอ็นดูพวกเรา PROXIE แล้วก็ขอบคุณที่เอ็นดูคุณนะครับผม แล้วก็ขอบคุณมากๆครับ คุณชอบกินเค้กสตรอเบอรี่นมสดมากๆเลย
ก็หวังว่าวันนี้เราจะมอบความสุขให้กับทุกคนในวันนี้ได้นะครับ แล้วก็อ่าหวังว่าจะเจอกันในประเทศหน้าๆนะครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ 那欧米呢，只有他说只有小
อ๋อ
ไม่มีอะไรครับคือขอบคุณมากเพราะว่าทุกคนเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่ามีคนที่รักแล้วก็ support เรามากขนาดนี้ ก็หวังว่าคนบนฟ้าที่คอยดูอยู่ที่บ้านถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ดูแล้ว ขอบคุณที่ทำให้เขารู้ว่าหลานชายเขาทำได้ขนาดนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับหวังว่าถ้ามีอีกครั้งหน้าเรามาสนุกกันครับเรามา enjoy กันนะครับ ขอบคุณมากครับ
谢谢金，好感动哦。小 Kim 说他真的是很感恩有你们，谢谢你们的支持和鼓励，谢谢你们的爱，还有每次你们就是他们的啊、呃，无论哪一个演出都好，大家都
ถัดไปเราก็จะได้ไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยแล้วก็เอิ่มสำหรับชาวไต้หวันด้วยครับ ก็สองเรื่องก็คืออย่างแรกปอนเคยเคยบอกไว้ว่าเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยปอนจะพา PROXIE มาวันนี้ก็พา PROXIE มาแล้ว
โอ้ขอบคุณครับ
เรื่องก็คือฝากซีรีส์ด้วยครับผม
ครับ
ครับผมตอนมีซีรีส์ที่
สุดท้าย
on air อยู่ที่นี่ครับ ชื่อว่า Influencer ครับ
ครับ อ่าฝากด้วยครับผมโอเคอา说呢，主要是真的是很感谢。
ชุดมันหล่อว่ะ เอามีไว้บายลูก ยังยังยังแจก บ๊ายบาย อุ้ย ดีกุลเด้อ บายบาย อุ้ยองลีน่ารักจัง จบ